14 พฤศจิกา วันพระบิดาแห่งฝนหลวง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้น อันประกอบไปด้วยพระอัจฉริยภาพ พระวิสัยทัศน์อันกว้างไกล พระราชอุตสาหะวิริยะ และการที่ทรงสละเวลาส่วนพระองค์ แม้ในยามดึกดื่นค่ำคืนยังเหน็ดเหนื่อย ตรากตรำพระวรกายมาอย่างต่อเนื่อง และยาวนาน นับตั้งแต่ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยือนราษฎรในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พ.ศ. 2498 ทรงพบว่าราษฎรเดือดร้อน พืชผลเสียหาย จากทั้งฝนแล้งและน้ำท่วม ทำให้ทรงเกิดแนวคิดในการแก้ปัญหาทุกข์ร้อนของราษฎรอย่างฉับพลัน ในขณะนั้นว่า สมควรที่จะสร้างฝายหรือเขื่อนขนาดเล็ก และอ่างเก็บน้ำจำนวนมากเพื่อขวางทางน้ำ และป้องกันหรือลดความรุนแรงการไหลบ่า และเก็บกักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ซึ่งเป็นการบรรเทาสภาวะแห้งแล้งได้ทางหนึ่ง ที่สำคัญทรงเกิดประกายความคิดด้วยความมั่นพระทัยว่า น่าจะนำกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มาช่วยให้เกิดฝนได้ และน่าจะมีวิธีการที่จะรวมเมฆที่กระจายอยู่ในท้องฟ้า แต่ลอยผ่านพื้นที่แห้งแล้งไปหมด ดังที่ทรงสังเกตเห็น ในขณะนั้นให้เมฆเหล่านั้นรวมตัวกันเกิดเป็นฝน ตกลงสู่พื้นที่แห้งแล้งดังกล่าว อันเป็นต้นกำเนิดของแนวพระราชดำริที่ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จนมาเป็นโครงการพระราชดำริฝนหลวงในปัจจุบัน